ในส่วนของปี 2568 นะครับอำเภอบางคนทีเองนะครับก็ได้คัดเลือกนะครับให้เทศบาลตำบลบางนกแขวกเนี่ยนะครับเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบนะครับที่มีการดำเนินการในเรื่องของการจัดการธนาคารขยะนะครับในระดับของอำเภอนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าธนาคารขยะของเทศบาลตำบลบางนกแขวกนะครับมีผลการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็มีการจัดทำประกาศมีการจัดแต่งตั้งคณะทำงานนะครับแล้วก็มี การ มีกระบวนการต่างๆในการจัดตั้งธนาคารขยะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเราดูได้จากผลของจำนวนปริมาณขยะที่เทศบาลตำบลบางนกแขวกเราได้จัดเก็บนะครับก็จากการที่ประชาชนเนี่ยมีการคัดแยกขยะเนี่ยก็ทำให้ปริมาณขยะที่เข้าสู่กระบวนการจัดเก็บเนี่ยมีน้อยลงนะครับอย่างมีนัยสำคัญนะครับซึ่งในส่วนของ ปริมาณขยะที่ได้มีการคัดแยกออกจากการระบบการจัดเก็บเนี่ยก็เรามีระบบการจัดทำบัญชีนะครับมีของธนาคารนะมีการจัด สวัสดิการต่างๆซึ่งมีการปันผลให้กับสมาชิกอย่างเช่นวันนี้ก็มีการซื้อไข่นะครับให้กับสมาชิกที่ได้ร่วมกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีการมอบประกาศนียบัตรต่างๆนะครับซึ่งก็เห็นได้ว่าเป็นต้นแบบที่ดีนะครับของการจัดการธนาคารขยะนะครับในระดับของอำเภอนะครับซึ่งจะเป็นแบบอย่างให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นนะครับจะมาศึกษาดูงานนะครับแล้วก็มีถอดบทเรียนนะครับในส่วนที่ดีๆเนี่ยลองนำไปดำเนินการได้นะครับในท้ายที่สุดนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางท่านนายกเทศมนตรีตำบลบางนกแขวกนะครับทางคณะผู้บริหารนะครับสมาชิกสภานะครับตลอดจนชาวบ้านและอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกหรือว่าอสรนะครับที่มีส่วนช่วยสำคัญนะครับในการขับเคลื่อนนะครับแล้วก็ผลักดันนะครับตลอดจนการประชาสัมพันธ์สร้างจิตสำนึกนะครับให้กับประชาชนในพื้นที่เนี่ยให้มีการคัดแยกขยะนะครับแล้วก็นำไปสู่การจัดตั้งธนาคารขยะนะครับแล้วก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยครับทางธนาคารขยะของเทศบาลตำบลบางนกแขวกเนี่ยนะครับก็จะมีรูปเป็นร่างที่มีลักษณะมีความเป็นสมบูรณ์ขึ้นนะครับก็ด้วยความเอาใจใส่นะครับของคณะผู้บริหารนะครับตลอดจนสมาชิกอสรนะครับที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนนะครับอย่างตลอดและต่อเนื่องตลอดไปนะครับก็ขออวยพรนะครับให้ กิจกรรมธนาคารขยะนะครับของเทศบาลตำบลบางนกแขวกนะครับก็มีการดำเนินการนะครับอย่างต่อเนื่องและก็ยั่งยืนตลอดไปครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะดิฉันประธานคณะกรรมการบริหารธนาคารขยะเทศบาลตำบลบางนกแฝกกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งมีการจัดตั้งธนาคารขยะได้อย่างน้อย1ธนาคาร คณะผู้บริหารและทีมเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข ได้หารือถึงแนวทางความเป็นไปได้ในการดำเนินงานเจ้าหน้าที่ที่มีความพร้อมในการปฏิบัติงาน จึงได้กำหนดแนวทางดำเนินการ ให้เจ้าหน้าที่มีการนัดหมาย ในกลุ่มไลน์สมาชิกของธนาคารขยะ แล้วจึงเข้าไปรับขยะตามวันเวลาที่กำหนดไว้ มีการชั่งลงรายการ ปริมาณขยะคิดเป็นจำนวนเงินลงในสมุดบัญชีไว้ แล้วเจ้าหน้าที่นำขยะที่ได้ไปจำหน่ายที่ร้านรับซื้อของเก่า ในรอบปีที่ผ่านมาเรานำขยะรีไซเคิลไปจำหน่ายได้เงินประมาณเกือบ 30,000 บาท สมาชิกได้มีการเบิกถอนไปบ้างแล้ว และมีเงินส่วนหนึ่งที่เป็นเงินส่วนต่าง เราหักไว้ 5% คณะกรรมการรวมกันพิจารณาหาแนวทาง ที่เหมาะสมได้เห็นชอบให้จัด ซื้อไข่ไก่ มอบให้กับสมาชิก ที่ร่วมกิจกรรมธนาคารขยะรีไซเคิล รายละ 1 แผง ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นเงินปันผลหรือของสมนาคุณสำหรับในรอบปีที่ผ่านมา ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง และขอเชิญชวนท่านที่ยังไม่ได้สมัคร หรือยังไม่ได้ร่วมกิจกรรม มาฝากขยะรีไซเคิลกับธนาคารของเทศบาลตำบลบางนกแฝกค่ะ สวัสดีค่ะ